สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้เรามา ที่ อะไรนะเนี่ยขามทะเลสอนะครับ บรรยากาศ เรามา ขึ้น อะไรนะ หญ้าเนเปีย อยู่ก่อนจะถึงโรงแป้ง สอยืนยงนะครับ นี่ไหม เนี่ย ป้ายเนี่ยนะ เนี่ยครับ สอบถามได้ เนี่ย สอบถามได้นะครับ หญ้าเนเปีย ครูสมบูรณ์นะครับตรงนี้ หญ้าเนเปียครูสมบูรณ์ เฮ้ย โอ้ ขึ้นไม่ตรง ก็มันก็จะอยู่ข้างในครับลืบในลืบ ในลืบ ดูเจ ดูที่นอนครับดูที่นอนเรา
เก็บแล้วนะมันตกหลุมเมื่อกี้อ่ะ
เก็บเก็บแล้วเก็บแล้วนะ ขาขาวเท่าล่ะ ปืด
นั่งไม่สุภาพ
อือ เมียใครวะ
เองแดง
เฮ้าคือคือห้อยแล้ววะ กิ่งแดงนี่เราก็จะไป ขึ้น มีรถตักแล้วก็มีรถทอยนะครับทอยอยู่นู่น ข้างหลังนู่นก็มีแต่หญ้าเลยหญ้าเนเปียทั้งนั้นเลย ก็ลองโทรสอบถามได้นะครับ ลองโทรสอบถามกันได้
ไออีตานั้นได้ไปใส่
เราต่อไป คิว สาม นะครับ นี่ เดี๋ยวเราเอาเบอร์โทรตรงนี้ให้ก่อน เนี่ยมันจะอยู่ตรง ลานมัน หญ้าเนเปีย ครูสมบูรณ์อ่ะ ใครสนใจ นะครับ นี่ครับ ใครสนใจ แคปหน้าจอได้เลย นี่ครับมีหญ้าเนเปียขายตลอดทั้งปี นะครับ อยู่ที่ ขามทะเลสอนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ใครสนใจนี่ผมก็มารีวิวให้พร้อม พร้อมรถตัก ตักให้ตามน้ำหนักนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ แล้วแต่เราจะใส่เราจะใส่ได้กี่ตัน นะครับ เรามา จอดกินข้าวกันก่อน รถตักกำลังตักครับ นี่ครับดูรถ ไถครับ เราไม่ต้องออกไปอยู่ข้างนอกหรอกอยู่ข้างในเนี่ยถ่ายข้างในให้เห็นข้างในดีกว่า นี่ครับ เนี่ยดูรถนี้วิ่งไปแล้วเนี่ยอู้รถไถครับ ดำได้ คันนี้ก็กำลังคุมผ้า นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่าไปเมืองเลยเหมือนกัน นี่ดูรถไถนี่จะจะดำ พอ รถตักก็จะตักเออเอา ยาวไป เอา อื่นกดสวิตช์ข้างหลังแล้วเมื่อกี้อ่ะ นี่ยกดำนะครับ นี่ ปั่นด้วย พี ที โอ นะครับ ปั่นด้วย พี ที โอ อาจจะหนวกหูไปหน่อยนะผมไม่ได้รูด จี พี เอส ติดติด โอ้ เมื่อกี้ผมกลับมาจากซื้อข้าวกันเลย เออ แม่แน่นอนจริงๆ
เมื่อวานกี่ตันนะคะ
สามตัน สามรถก็ได้แล้วตัวแม่นะ
มาเททีละสามตัน
มันวิ่งสองคัน ไปแล้ว วันนี้เรามาขึ้น อยู่ที่เอ่อ เอ่อไร่ของครูสมบูรณ์ครับ
รถคันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อวาน
จนเขาไปตากผ้า
คันนี้ก็มาเมื่อวาน เนี่ยดูรถพี่คนเนี้ย ผ้าใบกระบะแกทำไง แล้วดูดูมันเหมือนอย่างเงี้ยมันเหมือนข้างหลังอ่ะ เนี่ย ถ้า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 ไม่มีแม่เนี่ย เหมือนข้างหลังเลยนะเนี่ยเนี่ย โคตรเท่อะ พี่พอดีพี่แกเอาไปทำกระบะใหม่ครับ ไปทำกระบะใหม่ แล้วก็คันนี้ นี่ครับเมื่อเช้าไม่ได้รีวิว เป็นของ เอส เอส สวยครับ เรามาขึ้นหญ้าเอ้ยมาขึ้นหญ้านะ
โอ้ยหมดโอ้ยหมด กรอกน้ำ
ดูเจ๊จ๋าทำอะไรครับ นี่นะครับชีวิตคนขับรถมันก็จะประมาณนี้
กรอกน้ำ แล้วก็แช่ ถัง
ใช่อันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว นี่ก็นี่ไงที่เราติดตั้งพัดลม เนี่ยเจ๊จ๋าเปิดไฟหน่อยดิ เออเปิดเองก็ได้ นี่ครับไฟก็จะสว่างกลางคืนก็จะสว่างเห็นหมดเลย ก็ดีนะครับ ติดแบบนี้ก็ลองเอาไปทำตามดู นะครับ เอา อ่าผมจะบอกวิธีการต่อไฟเลยอ่ะ ไฟตัวเนี้ย เราไปซื้อมา ไม่ต้องไปหาซื้อสวิตช์อะไรก็ได้ เราก็ถอดถ้าเป็นสามหกศูนย์ถอดเนี่ยถอดนี่ออก ถอดออกมาปุ๊บเราล้วงเข้าไปเลย ล้วงสอดสายไฟเข้าไปในเนี้ย แล้วก็แกะตัวนี้ออก
อันนี้กินแล้วบอก
แกะตัวนี้ออกแล้วมันจะมีหลอดไฟอ่ะ เออมันจะเป็นเป็นหลอดไฟเนาะ พอถอดออกมาปุ๊บ เราก็ เอาหลอดไฟออก เอาหลอดไฟออกหรือว่า ถ้าไม่อยากเสียตังค์เนาะซื้อไอ้ที่มันจะเป็นไส้เสียบ ในรถกระบะผมก็จะมีอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้ว ก็ถอด
อันนี้เอาไว้เนี่ย
ถอดหลอดออก แล้วก็มันจะเป็นเอ่อ ก็มันจะเป็นในไส้หลอดไฟอ่ะมันดึงออกได้แล้วก็ตัดหัวออกนิดนึง แล้วก็เอาสายบวกลบ ลบน่าจะอยู่ฝั่งนี้ ลบอยู่ฝั่งนี้บวกอยู่ฝั่งนี้ ใส่ไปก็เปิดปกติครับ เราเปิดประตูก็สว่างปกตินี่ผมเปิดประตูเห็นไหมสว่าง พอเราปิดประตูก็ปิดปกติ อันนี้คืออัตโนมัติ คือเราไม่ต้องหาสวิตช์อะไรก็ถ้าเราอยากเปิดก็เปิดตัวนี้ได้เลย เนี่ยเปิดตัวนี้ได้เลยไม่กินไฟครับตัวนี้เป็น แอล อี ดี ก็เหมือนเราที่เราใส่ แอล อี ดี อย่างเงี้ย เหมือนกัน นะครับเหมือนกัน เนี่ย นะ
นี่ยังจะรับสาย
แต่พัดลมเรา สายดินผมใช้ตัวนี้ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว เป็นสกรูนี่แหละเป็น
ฮัลโหล
ไขควงแล้วก็เบอร์แปด แล้วก็เป็นเบอร์แปด
แน่ โรคยา
แล้วก็ ก็เดินสายไฟมาเส้นหนึ่งเดินสายไฟมาเส้นหนึ่ง
ฮะ
เดินสายไฟมาเส้นหนึ่งแล้วก็
เออ อืมเขาบัญชีแม่
วน วนลงมาข้างล่าง
เออเออ
แล้วก็มาทำ
ลำแม่
สวิตช์ตรงนี้
แม่เราใจมา
นี่ครับพัดลม ซื้อหวยให้หน่อย
ฮะ
ไอ้คันนี้จอห์นเดียร์เหรอ โอ้มาสองคันแล้วครับเริ่มเร็วแล้วครับ เริ่มเร็วแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็เป็นกุญแจตัด ระบบทั้งหมดปิด นี่ก็เป็นสวิตช์ ฮัลโหลนะครับฮัลโหลเนี่ยสวิตช์ตัวนี้ เห็นไหม พีพีนี่ นี่ก็เป็นไฟนีออนสวิตช์ยังเหลืออีก เหลือ หนึ่งสองจะใส่ให้หมดเลย ตัวนี้ ใส่ชุดนี้ให้หมดเลยเดี๋ยวจะใส่ ยังเหลืออีกครับ ว่าเราจะใส่อะไรบ้าง นี่ก็มากับเจจ๋าแล้ว นี่ก็จะเป็นแตรอินเดียยังไม่ได้เปิดรีวิวเลยของเพื่อนเพื่อนสั่งมานะครับแปดร้อยเท่าไหร่นะแม่แม่จ่ายเท่าไหร่นะ
หืม
แม่จ่ายเท่าไหร่เมื่อวาน
อันนี้นะ
อืม
รวมทั้งหมดมันหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท
ตัวละตัวละแปดร้อยไป
ก็แปดร้อยคือรวมค่าส่ง
อืมรวมก็ส่งใครอยากได้ก็รัศดานะครับพิมพ์ไปว่าแตรแปดเสียงโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับนี่ก็ชีวิตคนขับรถ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ